วันที่ 18 พฤษภาคม 2565 ท่านนาวาอากาศเอกพิเศษจนัท ภัทรดิลก ผู้บังคับการกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ ได้มอบหมายให้นาวาอากาศโทพรพล สุขประเสริฐ รองเสนาธิการกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ เป็นผู้แทนเป็นประธานมอบบ้านพอเพียงให้แก่ผู้ยากไร้ ณ บ้านเลขที่ 33/2 หมู่ที่ 4 ตำบลลำไทร อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวประเสริฐรอดวัน ในการซ่อมแซมบ้านในวันนี้ ซึ่งนำโดยนายเรืออากาศเอกทพัฒน์สิงโตแก้ว เป็นหัวหน้าจิตอาสา 904 แห่งอำเภอลำลูกกา ที่นำกำลังพลจิตอาสา 904 พร้อมทั้งได้นำเครื่องไม้เครื่องมือ มาซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ในครั้งนี้ โดยได้ใช้งบประมาณจากสมาคมสภาองค์กรชุมชนคนปทุมธานี โดยมีท่านดร.เอกสิทธิ์ ปฐพีสินหิรัญ กำนันตำบลลำไทรเป็นประธานโครงการ
กับผมเรืออากาศเอกพัฒน์สิงโตแก้ว เป็นหัวหน้าจิตอาสาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ได้ดำเนินการสร้างโครงการบ้านพอเพียงให้กับผู้ยากไร้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ให้กับนางประเสริฐรอดวัน บ้านเลขที่ 33/2 หมู่ 4 ตำบลลำไทรอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีบัดนี้พร้อมแล้วครับ เก็บภาพตอนที่เดิน ครับ
อันนี้ลูกปืนในกัน แล้วก็ยาหนึ่งกันงูตะขาบเนี่ย
อันนี้คือใช้เป็นห้องนอนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ห้องนอนครับ
โอ้แล้วเรา
พาท่านผู้ชมทุกท่านลงพื้นที่มาอยู่ที่หมู่ 4 ณ บ้านเลขที่ 33/2 ตำบลลำไทร อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับ ครับวันนี้เรามาติดตามภารกิจของ 904 นะครับ สร้างบ้านผู้ยากไร้ ของกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ ครับและวันนี้ก็ได้มีท่าน นาวาอากาศโท พรพล สุขประเสริฐ ท่านรองเสนาธิการกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ ที่ท่านเดินทางมาเป็นประธาน มอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ในวันนี้ ครับ
กรมเราเนี่ยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์นะครับ ก็ถือเป็น หน่วยงานหนึ่งที่เป็นจิตอาสาพระราชทาน 904 นะครับ ก็มีความยินดีที่ได้มาสนับสนุน นะครับ ในส่วนของหน่วยงานราชการรวมถึงส่วนปกครองท้องถิ่นในการช่วยซ่อมแซมสร้างบ้านให้คุณลุงคุณป้าครับผม
ครับผม ครับแล้ววันนี้ท่านอยากจะให้กำลังใจกับผู้อยู่อาศัยที่ได้รับมอบบ้านในวันนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็อยากจะเรียนคุณลุงคุณป้านะครับ แล้วก็ ทางส่วนปกครองท้องถิ่นต่างๆนะครับว่า หน่วยงานทหารเราไม่เคยทิ้งประชาชนนะครับ ในยามศึกสงครามเราก็ทำการรบนะครับ ในยามไม่มีสงครามนะครับ เราก็ ทำการฝึกแล้วก็ช่วยเหลือดูแลประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากมี เรื่องใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน รวมถึงเรื่องอื่นๆ ที่ทางกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ จะสามารถให้การสนับสนุนได้นะครับ ก็ขอให้ ทางส่วนปกครองท้องถิ่นหรือว่าหน่วยเกี่ยวข้องได้กรุณาติดต่อไปนะครับ พวกเรามีความยินดีที่จะมาสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ
ครับผมครับสำหรับ ยามศึกเรารบ <coughs> ยามสงบเราลงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับนั่นคือภารกิจของกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ ครับคุณป้าคุณลุงวันนี้ที่ได้รับมอบบ้านนี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมาก
ครับผมแล้วสภาพบ้านที่เห็นวันนี้กับ ที่ผ่านมานี่แตกต่างกันมากไหมครับ
ดีใจที่ได้ของใหม่
ครับลุงมีความรู้สึกยังไงครับที่มาทำบ้านให้
ขนาดว่าไม้มันผุหมดแล้วไงไม้เขามันผุหมดไง
รู้สึกดีใจที่ทหารมาช่วย
ครับ
อืม
เห็นเป็นทหารยิ่งดีใจอ่ะ
อ๋อครับ
เพราะรักทหารมาก
มีความรู้สึกดีใจแล้วบ้านของเก่านี่มีสภาพเป็นยังไงบ้างครับ
นะ
ไม้ผุ
ไม้มันผุหมด
ผุ
มาทำใหม่เป็นเหล็ก
ครับ
ก็ดีขึ้นนะ
คือของเก่านี่หลังคานี่บังแดดบังฝนแทบจะไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
เราบอกเขากงไปเลยพูดไปเลยพูดไป
อืม ครับ
อืม